สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเรามาทำ
สปาเกตตี้ค่ะ
สปาเกตตี้นะ ซึ่งให้เด็กๆปรุงรสชาติกันเองว่าใครอยากจะใส่อะไรบ้าง เดี๋ยวจะให้พี่ปายเป็นแม่ครัวนะคะ วันนี้แล้วก็เด็กๆเป็นลูกค้านะคะเดี๋ยวแต่ว่า
น้องไปแล้ว
ของทุกอย่างเนี่ยแม่ปรุงสุกหมดแล้ว เดี๋ยวแม่จะช่วยด้วยนะคะอ่ะเดี๋ยวมาเริ่มของพี่เบสก่อนเลย พี่เบสกวนมากที่สุด
อันนี้
หิวแล้วด้วยนะคะ ไปกันเลย
อันนี้
พี่ปายเริ่มจานแรกให้พี่เบสอ่ะใส่เส้นก่อนค่ะ ใส่เส้นก่อน อันนี้ของน้อง
อันไหนของเบสคะ
น้องถือช้อนไว้
นี่
ของพี่ปายใส่นี่ก่อน
ไหนนี่
อันนี้ของพี่เบส
อ่ะอันนี้ของไข่มุกเหรอ
ของพี่เบส โอเค พอแล้วอ่ะปรุงอันไหนบ้างใส่เลยอันนี้นิดนึงใส่ให้น้องนิดนึง
ใจตรงนี้ ใจตรงนี้ ใจตรงนี้หน่อย
ใส่ช้อนหนึ่ง
ใจตรงนี้
โอเค น้องกินไม่เยอะ แล้วก็ใส่อันนี้ ใส่ก่อน โอเค
ใจไหน
แล้วก็ใส่ไข่
ใจนี่ไหน
โอเค รอแป๊บนึงนะครับ โอเค แล้วก็ใช้อันนั้นคนก็ได้ หรือจะใช้ช้อนคนก็ได้
ช้อน
ช้อนน้องก็ได้นี่เขาอย่างนี้ค่ะ
แล้วมันไปไหน
พี่ปายใส่เทใส่จานให้น้องเบสเลย นี่ใส่นี้ก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยโรยผักทีหลัง
ใจตรงนี้
เทเลย เทเลย โอเค มาเดี๋ยวแม่จะคอยโรยอันนี้ให้ จื๊บโรยผักอู้อ้าวพี่เบสกินได้ กินเลย ต่อไปทำให้น้องมุกบ้าง ทำให้น้องมุกบ้าง
ขอ
เอาช้อน
อ่ะเอาช้อนให้ไข่มุก
โอเค ใส่เส้นก่อน ใส่เส้นนะ
เอาเยอะไหมคะ
เอาไม่ต้องเยอะเนาะ เดี๋ยวค่อยเติม เดี๋ยวถ้าไม่พอค่อยเติม เอาใส่ไปอีกหน่อยนึง
เอาเข้าเบสเลย
โอเค แล้วก็ใส่ซอส ใส่ซอส อู้มุกดีๆ ลูกนั่งดีๆ เดี๋ยวโต๊ะหล่น อ้าว แล้วก็ใส่ลูกชิ้น มุกกินลูกชิ้นนะ โอเค แล้วมีไข่ด้วย พี่เบสกินอร่อยมาก ใส่ไข่ โอเค แล้วก็คนให้เข้ากันนะพี่ปาย พี่มุกถือจานไว้ค่ะ แล้วก็ช้อน อ๋อ ช้อนมีอยู่ที่พี่ปาย โอเค ดูพี่เบส ดูพี่เบส
เออ
ใช้ช้อนส้อมเลย
เทลงเลย เทให้ไข่มุกเลย โอ้โห โอเค ช้อนให้พี่มุกไปเลย อันนั้นของพี่มุก โอเค ต่อไปเป็นจานของพี่ปายแล้วนะคะ ใส่เลย โอ้โห พี่เบสรอไม่ไหว รอเพื่อนๆไม่ไหว พี่เบสรอใครไม่ไหวเลย โอเค แล้วก็ใส่ซอส ใส่ไข่ แล้วก็ใส่ลูกชิ้น แล้วก็ตามด้วยผักด้วยนะ เอามุกกินเร็ว กินยัง อ๋อ กินอยู่นะ โอเค แล้วก็คนนะ คนให้เข้ากัน พี่เบสหิวมาก หิวมากๆ โอ้โห
โอ้โหของพี่เบสหกแล้ว
พี่ปายเทใส่จานของพี่ปายเลยค่ะ วู้ พี่มุก ติดปากไว้นะ <laughs> โอเค อ้าว
เบสครับอีกไหม
มาให้นะ โอเค กินเลย กินเลย อู้ เหลืออีกตั้งเยอะนะ ใครไม่อิ่มเติมได้เลยนะคะ แม่ครัวปายจะจัดให้ อุ๊ย ทุกคนไม่มีใครสนใจแม่เลย โดยเฉพาะพี่เบส อู้หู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 เอาพี่ปายลองกินสิ
หล่นไปเลย
หล่นไปเลย เอาพี่มุกกินสิคะ ใครไม่พอเติมได้นะ หุยแม่ก็หิวนะ แม่อยากกินด้วย งอมงอมงอม งอมยำยำยำ อร่อยไหมคะ อร่อยไหมพี่ปาย พี่เบสอร่อยไหมคะ
อร่อย
โอ้อร่อยนะ พี่เบสไหนตักเข้าปากให้ดูสิ
บายอร่อยไหม
เอ้ยอร่อย
อร่อย
โอเค
บุ๊กอร่อยไหม อร่อยไหม
มุกอร่อยไหม
นี่อะไรอ่ะ
อะไรครับ
นี่อะไร
สปาเกตตี้
ปลาเยอะดิ
โอเค
อร่อย
อร่อยไหมครับ
อร่อย
โอ้โห โอ้โห นมนม นมนม ไหนพี่ปายแนะนำเพื่อนๆสิว่ามันมีอะไรบ้างเนี่ย
มีเส้นสปาเกตตี้ค่ะแล้วก็
อะไรอีกคะ
ซอสคาโบนาร่าแล้วก็ลูกชิ้น
ซอสมะเขือเทศ ซอสมะเขือเทศกับหมูสับ คาโบนาร่าจะสีขาวนะ อันนี้เป็นซอสมะเขือเทศลูกชิ้นแล้วก็อะไรอีก
แล้วก็มีลูกชิ้นแล้วก็ไข่
แล้วก็ผักเนาะ
นี่ปะนี่ปะ
นี่ผัก โอเค อร่อยไหมคะ
อร่อย
อร่อยเหรอ พี่ปาย
มันยังกินไม่หยุดเลย
พี่ปายพูดภาษาใต้ที่อร่อยร้อยไหม ร้อยไหม <laughs> เขินเขิน
โอเบตกินไม่หยุดเลย
เบกินไม่หยุดเลย
ลงไปเลย
โอ้โห
ลงไปเลย
จ้าหล่นไปเลยกินเก่งที่สุด อ้ำโอ้โห แม่กับป้าป่าหิวแล้วเนี่ย อ๋อ <laughs> เย้พี่ปายกินหมดคนแรกเลยนะคะพี่ปายต่อจานที่2ไหมคะ นั้นก็จัดไปเลยจ้า ตักใส่ถ้วยตัวเองแล้วก็คนในถ้วยได้เลยจ้า โอเคโอ้โหพี่ปายจาน2แล้วนะคะ สองคนข้างๆไม่ไหวแล้วนะคะลิงไม่ไหวแล้วนะ เอาพี่มุกรับของเล่นหน่อย โอเค เอา
ให้พี่มุก
พี่ปายปรุงอะไรอีก ไส้กรอก โอเคแล้วก็ใส่ไข่ใส่ผักด้วยนะ โอเคใส่ผักด้วย นิดนึง โอเค คนให้เข้ากันเลยจ้าน้ำฉ่ำๆก็อร่อย พี่เบสไม่ไหวปังไม่ไหว พี่เบสปังไม่ไหว
ไม่มีแล้ว ไม่มีหมดแล้ว
แล้ว ตั้งใจกินกันมากทุกคนตั้งใจกินกันสุดๆหิวเลย คนไทยก็หิวเป็นนะ พี่เบสตัวอะไรครับ ตัวอะไร
เดิน
ไดโนเสาร์
ตั้ง
เจอ จุ๊บ
เอ้าช้อนหล่นแล้ว
สอง
อ้าวกินต่อกินต่อเล่นเสร็จแล้วกินต่อ
ไปสอง ต้องลงแล้ว
ช้อนหล่นแล้ว วันนี้เด็กๆก็อิ่มกันแล้วนะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้น้องด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายสวัสดีครับแล้วเจอกันใหม่ครับ จุ๊บ โอเค